ผมวิทยาจันแดงนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรียนก็เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำเว็บไซต์ แต่ว่ามองว่ามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก แล้วก็จากเดิมรูปแบบเดิมๆที่เราเคยทำเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาที่นานมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบหรือว่าการเตรียมข้อมูลต่างๆนะครับ รู้สึกว่าเป็นเป็นชุดเครื่องมือที่ทำให้การทำเว็บไซต์ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากกับที่เคยกับที่เคยทำมานะครับ เพราะว่าเคยถอดใจเคยถอดใจกับการที่ลงมือทำเว็บไซต์เองจน ไม่อยากจะมาจับแล้วไปให้ เอาซอสทำบ้างให้คนอื่นทำบ้าง แต่ว่าวันนี้คิดว่าหลังจากที่เรียนแล้วเนี่ยมันไม่ยากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่นำไปปรับใช้กับงานขององค์กรเอง หรือว่าการที่เราจะเผยแพร่สินค้าสักเรื่องหนึ่งชิ้นหนึ่งของเราเองนะครับ ครับก็คิดว่าหลักสูตรนี้นะครับเป็น อีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถที่จะ เผยแพร่ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราเอง หรือว่าการที่จะเผยแพร่ภารกิจขององค์กรต่างๆของเราด้วยนะครับ เราก็ไม่ยากนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นโฉมใหม่ของการทำเว็บไซต์เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วคุณจะลืมในเรื่องราวของความยุ่งยากการทำเว็บไซต์ในอดีตไปเลยนะครับ